สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ วันนี้พามาดูที่สวยๆที่งามๆนะครับ ที่รามอินทราเก้าสิบสาม ครับ ที่ตรงนี้นะฮะ ก็เข้ามาจากซอยนะครับ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรฮะ ซอยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูซอยนะครับว่าซอยตรงเนี้ยมีจุดด้อยจุดเด่นยังไงครับนะครับ จุดด้อยก็คือนะฮะถนนค่อนข้างจะรุกรังนะฮะ นู่นเห็นไหมฮะ ก็เข้ามาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ จากรามอินทราเก้าสิบสาม รามอินทราเก้าสิบสาม เดินเข้ามานะฮะ ไม่ไกลครับ สี่ร้อย สี่ร้อย กว่าเมตรนะฮะ หน้าที่นะฮะ ที่ตรงนี้ก็มีว่างนะฮะ ว่างหลายแปลงอยู่นะครับ แต่ไม่ใช่ว่างหลายแปลงหมายถึงว่าก็มีคนซื้อไปแล้วนะครับ แต่แปลงของเรานะครับ อยู่นั่นเลยครับ สุดท้ายท้ายสุดเลยครับ ท้ายสุดที่แปลงนะครับ อยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ที่ของเรานะฮะ อยู่นู่นเลย นี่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 อ่า เดี๋ยวผมพามาดูนะฮะ อ่า ตอนนี้ครับ นี่คือซอยนะครับ ซอยเข้ามานะฮะ นะ ที่ตรงนี้นะครับ อ่า ที่ของเรานะครับ นี่เลยฮะ สวยงามมากครับ นี่อยู่นี่แหละครับ นี่ฮะ ที่ของเราทั้งหมดเลยครับ เห็นไหมฮะ แถวนี้ครับ เป็นตึกสูงหมดเลย นี่นี่ที่ที่ที่ เห็นไหมครับ ยาวเลย ยาวไปถึงคลองเลยนะครับ ยาวไปถึงคลองเลย เดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะฮะ
ปิดไม่ได้อยู่แล้วครับปิดไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าพอยังไม่ยกเป็นสนะเขตกทมยัง
เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ยาวไปถึงไหนนะฮะ เนี่ยผมเดินนะครับ
เหมือนตรงนี้หน้านี้ไปถึง
ประมาณ
หกเมตรก่อน
มากกว่า แปดสิบ เมตรแล้วครับ เห็นไหมฮะ ก็ยาวไปถึงนะครับ ท้ายนะครับ สุดที่คลองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปที่คลองเลยนะฮะ นะที่ตรงนี้นะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า วา นะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า วานะครับ ท่านฟังไม่ผิดนะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า วา นะฮะ นี่ก็คือสะพานนะครับ สะพานแล้วก็มีคลองนะฮะ อ่า ผมให้ดูนะครับ มีคลองด้วยนะครับ แล้วก็มีสะพานด้วยนะครับ นี่สะพานนะฮะ สะพานนี้เป็นมอเตอร์ไซค์วิ่งนะฮะ สะพานนี้เป็นมอเตอร์ไซค์วิ่งนะครับ อ่ะ เห็นไหมฮะ นี่ก็คือคลองนะฮะ คลอง นั่นก็คือที่ของเรานะฮะ ที่ของเรานะครับ ด้านนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ โอ้โห ที่ก็สวยงามมากครับ ท่านใดที่ชมบรรยากาศนะครับ สนใจที่โทรหาผมได้ครับ โค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ครับ สวัสดีครับ